กรณีของคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับ สสพรรคประชาชนประกาศจะฟ้องเพจวันนี้พรรคส้มโกหกอะไรนะครับ ในกรณีของอ่าที่คุณวิโรจน์เนี่ยเขากล่าวอ้างว่าได้ไปตัดต่อภาพนะครับของเขาแล้วก็เผยแพร่ในระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งจริงๆผมก็ไม่รู้หรอกว่าคุณวิโรจน์เนี่ยนะครับเขาจะฟ้องด้วยข้อหาอะไร แต่ตามโพสต์ของเพจวันนี้พรรคส้มโกหกอะไรเนี่ยที่ผมดูนะพยายามอ่ะอันนี้คือเราตัดเรื่องของความชอบหรือไม่ชอบใครอ่ะทิ้งไปเลยนะ แล้วก็มาว่ากันด้วยข้อกฎหมายนะครับ เอาตรงๆเต็มๆเลยวันนี้นะครับ มีหนังสือกฎหมายหมิ่นประมาทมาด้วย แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอา พี ดี พี เอ มาด้วยนะครับ ซึ่งผมก็พอจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง พี ดี พี เอ อยู่บ้างนะครับ อันเนี้ยคือเราว่าในข้อกฎหมายของสิ่งที่น่าจะฟ้องได้ก่อน ผมเดาๆดูก็อาจจะเป็นเรื่องของการหมิ่นประมาทไหม เพราะงั้นเนี่ยเราจะเข้ากันที่กฎหมายหมิ่นประมาทก่อนนะครับ วันนี้ผมก็อ่านข้อความโพสต์ของเพจวันนี้พรรคส้มโกหกอะไร ก็ขึ้นด้วยคำว่าทุกคนคะเหมือนเดิมนะครับ เป็นสไตล์ของเพจพรรคส้มโกหกอะไรคำนี้เป็นคำที่เป็นมีมอะนะ <laughs> จับมือไว้แล้วไปด้วยกันมีหัวใจส้มสองดวงนะครับ แล้วก็เพื่อนกันแหละคิดมาก มีรูปยิ้มเศร้าๆสองรูป แล้วก็เป็นรูปที่คุณวิโรจน์เนี่ยอ้างว่าเป็นรูปที่เขาเนี่ยโดนตัดต่อนะครับ ก็คือเป็นรูปชายหญิงสองคนนะฮะยืนหันหลังจับมือกัน ในเรื่องของการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาต้องบอกเลยนะ อันนี้ผมไม่ได้พูดในเชิงที่ว่าผมชอบใครหรือไม่ชอบใครนะ อันนี้เก็บไว้ในใจ พูดแค่ในเชิงของกฎหมาย คือมันไม่เข้าข่ายหมิ่นประมาท แต่ในคอมเมนต์ผมไม่ทราบนะ ก็ขอไม่อ่านแล้วกันว่าใครจะไปเข้าข่ายหมิ่นประมาท อันนี้ก็ต้องรับผิดชอบกันเอาเองนะครับ แต่แน่นอนแหละอย่างที่ผมพูดนะฮะด้วยข้อความของขออนุญาตนะฮัลโหลครับ
ค่ะ
ครับผมครับผมเซเว่นครับ
ค่ะ ไอไอขนมไอ้นั่นอะ
ไอ้นั่นคืออะไรนะ
คัพเค้กอะ
คัพเค้ก
ไอที่ลูกค้าสั่งมาค่ะเจนัวทอฟฟี่คัพเค้กอะมันหมดค่ะ
อ่างั้นยกเลิกเลยครับ เอาอย่างอื่นแค่มีครับผมครับ
โอเคจ้ะ
คือในส่วนของอ่ะกูพูดถึงไหนแล้ววะ <laughs> ในส่วนของหมิ่นประมาทนะ ด้วยข้อความนี้มันไม่เข้านะครับ ไม่รู้ว่าคุณวิโรจน์จะฟ้องด้วยข้อหานี้ได้ไหม ส่วน พี ดี พี เอ เนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าหนักใจสำหรับคุณวิโรจน์นะครับ ซึ่งมันเป็นภาพยืนหันหลังนะ แล้วก็ไม่เห็นหน้าไม่ชัดว่าเป็นอะไร ไม่มีอะไรที่มันระบุว่าจะเป็นใครได้เลยนะครับอ่าถ้าเราอาจจะจินตนาการกันว่าอ๋อใส่เสื้อสีส้มไหมอาจจะเป็นพรรคส้มหรือเปล่า มีรูปเหมือนอ่าการเมืองหรือเปล่าอะไรเนี้ยนะฮะมันก็จะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มนะฮะซึ่งทั้งในเรื่องของการหมิ่นประมาทก็ดีนะครับ ในเรื่องของ พี ดี พี เอ ก็ดี ถ้าเราไม่ได้เห็นชัดตรงนี้ต้องไปสืบต้องไปสอบต้องไปเปรียบเทียบเนี่ยมันก็ไม่เข้าข่ายก็เป็นเรื่องที่หนักใจ ยกเว้นเสียแต่ว่าคุณวิโรจน์เนี่ยฮะจะใช้ตำแหน่งหน้าที่สสนะฮะอาจจะเดินไปแจ้งความแล้วทางตำรวจเกรงใจกลัวว่าคุณวิโรจน์เนี่ยเป็นสสเดี๋ยวถ้าไม่ไม่จัดการรับแจ้งความให้เนี่ยตัวเองก็จะโดนสสอย่างคุณวิโรจน์ซึ่งมีอำนาจบาตรใหญ่นะแจ้งความดำเนินคดีในเรื่อง หนึ่งห้าเจ็ด ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ซึ่งผมก็เห็นสสหลายท่านนี่แหละฮะบางทีมันไม่ได้เข้าข่ายของการหมิ่นประมาทอะไรหรอกแต่ว่าไปใช้อำนาจของตัวเองใช้ความเป็นสสของตัวเองเนี่ยไปแจ้งความนะครับซึ่งก็สร้างความหนักใจให้กับเจ้าหน้าที่นะครับร้อยเวรซึ่งรับแจ้งความเนี่ยระดับสสนะไปแจ้งความจะไม่รับแจ้งความได้ยังไงเดี๋ยวก็เป็นเรื่องเป็นราวโดยเฉพาะพรรคการเมืองอย่างพรรคประชาชนเนี่ยเขามีสื่ออยู่ในมือด้วยเดี๋ยวก็ลงพรรคก็จะกลายเป็นข่าวขึ้นมาอีกก็ต้องยอมรับแจ้งความไปอัยการจะสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องอย่างไรเสียประชาชนที่เป็นคู่กรณีกับสสก็จะต้องมีภาระทางคดีแล้วก็ต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาถ้าแอบไปแจ้งความที่ไกลๆอย่างเงี้ยนะฮะก็ต้องมีค่าใช้จ่ายไปพบอัยการมีเรื่องการประกันตัวสุดท้ายแล้วนะครับมันก็คือ snap อย่างหนึ่งที่พรรคประชาชนชอบเอาไว้ปกป้องตัวเองเวลาที่อยากจะวิพากษ์วิจารณ์สถาบันหรือว่าอยากจะวิพากษ์วิจารณ์คู่แข่งทางการเมืองแต่เมื่อหลักการเนี้ยนะฮะกลายเป็นสิ่งที่ตัวพรรคการเมืองอย่างพรรคการเมืองของคุณวิโรจน์หรือตัวคุณวิโรจน์เนี่ยโดนเองมันก็ไม่ได้เป็นภาพอย่างที่เราคิดฝันว่าคุณวิโรจน์จะยึดหลักการหรือหลักปูหรือหลักอะไรก็แล้วแต่ที่ตัวเองเคยได้ยืนยันไว้อย่างเช่นอ่ะมันมีกรณีหนึ่งนะครับที่คุณวิโรจน์เนี่ยเคยออกมาตำหนิพรรคประชาธิปัตย์ในเรื่องของกรณีอ่ะอย่างเงี้ยมันเคยมี digital footprint นะการที่พรรคการเมืองไปแจ้งความกับประชาชนเพียงแค่ภาพมีมตัดต่อเชิงล้อเลียนซึ่งหนักบ้างเบาบ้างก็เป็นเรื่องปกติสะท้อนว่าพรรคการเมืองนั้นไม่ได้ปรับตัวให้เข้ากับโลกยุคใหม่ยิ่งทำแบบนี้ยิ่งเท่ากับยกตัวเองให้ลอยและตีตนออกห่างจากประชาชนโอ้ แหมช่างเป็นสสที่มีแนวความคิดเรื่องสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นแบบโอ้ยกระดูกสันหลังตรงนะครับ <laughs> แต่ก็โทษนะพรรคมึงอะนะวิโรจน์ฟ้องประชาชนแต่ฟ้องไม่ได้หรอกมันไม่มีช่องให้ฟ้องนะฮะฟ้องไปก็แพ้กรรมการบริหารพรรคที่เซ็นให้ฟ้องอ่ะเดี๋ยวก็จะปลิวไปด้วยนะครับเพราะงั้นก็ไม่มีใครกล้าเซ็นให้ฟ้องประชาชนนะฮะในกรณีของผมอ่ะก็เลยต้องมาให้สสออกมาแบบมีเรื่องมีราวกันนิดหน่อยแล้วก็เอาไปฟ้องนะสร้างแบบประเด็นให้มันแบบมีภาระทางคดีความนะฮะก็เป็นสแนปไปท้ายแล้วนะครับสภาพมันก็เละอย่างที่เห็นอ่ะมันไม่มีหลักการไม่มีกระดูกสันหลังอะไรหรอกไอ้ที่เราเห็นยืนตรงมาตั้งนานเนี่ยเอาไม้ดามเอาโอเคก็ฝากไว้ด้วยนะครับพอดีวันนี้ต้องรีบไปธุระก็เลยจะไม่ได้พูดยาวนักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องอาร์ต ตะวันโฟโต้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยมีแรงมีพลังในการทำคลิปวิเคราะห์การเมืองต่อไปในอนาคตนะครับขอบคุณครับ